หาเรื่องนะ
เราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นตัวฟาทุยอะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นเรือแบบเมื่อกี้แล้วอ่ะอ๋อนี่ไง
เราเปลี่ยนเป็นตัวฟาทุยดิ
มันโดนตัวไงมันโดนตัว
เรา
ไม่พี่ลาวส่งออเดอร์อะ
คนไง
ไม่ไหวอะกินไปอะ
อุ้ยขอสีแดงครับขอสีแดง
เฮ้ย เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนตัวก่อน
โอ๊ยวันเกิดใคร <chuckles>
อ้าว จดหมายมา
เอาจดหมายมา
วันเกิดพี่ลี่ พี่ลี่ให้อะไรมาเนี่ย
ใช่หลัง
พี่
โอ๊ยวันเกิด
แบบ
ลี่
ผัว
ลี่ไหนอะ
โอ๊ย วันเกิดผัว
นี่ปวด
ลิซลี่ ลิซลี่สมชิด
วันเกิดผัวฉันเอง
เครื่องจักรกลอะไรเนี่ย
ให้ ให้ของอัปบอสมาเลย
โอ้โฮ
เออไอ้น้อง
มันผัวฉันจริง
ตึงมากให้ของอัพบอสมาเลย
ๆ ยิงใส่หน้าพี่เลยสมชิด
<laughs>
พี่แอ่นหน้าครับแล้ว
ยิงใส่หน้าพวกพี่เลย แอน เฮ้ยเดี๋ยวทำบ้างเดี๋ยวดู ทำได้อยู่
เดี๋ยวกดสกิลอีนะ เออ เอาละ
โอรอนอยู่กลางไว้
กิกกี้ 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 กด กดบิน
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยมันลงไม่ได้เดี๋ยวนะ
ขอเปลี่ยนเป็นชนิด ชนิด
โอ้ยมันขึ้นว่ะตรงนี้มันเป็นมุมที่มันขึ้นน่ะเดี๋ยวนะ
เออ
เฮ้ยน้ำมันจะหมดแล้ว
เออเดี๋ยวน้ำมันหมด
อืม
เอาสูงเกิน
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย ทำไมตัวมันบั๊กงั้นน่ะ
ไม่ไม่บัก
ไอ้จอนี่บั๊กอะ ยิงมาเลย สมชิด
เฮ้ยมัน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 เฮ้ยได้อยู่นี่ไง
เหี้ย มันท่าโพสอะเบล
พร้อมยัง
ดูดิ
เอียวเอียวตัว เอาไว้กี้กี้เอาไว้
อ้าว
อยู่ไหนไปเลยน้อง
เหนื่อยว่ะพอละ
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยมึงดิ
น้ำมัน